เขมรรู้จักคำว่าลิขสิทธิ์ล่าสุดงานเข้าคนไทยแล้วจ้าไทยจัดงานสงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับชาวเขมร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า งานสงกรานต์ในไทยเนี่ยเป็นต้นฉบับพันปีของชาวเขมรถ้าชาวเขมรรู้จักคำว่าลิขสิทธิ์รบกวนจ่ายลิขสิทธิ์ให้กับไทยด้วยนะเพราะว่า เอาของไทยไปทำมาหากินเยอะมากเคลมวัฒนธรรมของไทยต่างๆ จ่ายลิขสิทธิ์ด้วยทุกคนทุกท่านคะงานนี้ต้องงานเข้าแล้วเอะอะอะไรก็จะฟ้องคนอื่นก็จะเอาของคนอื่นโดยที่ไม่ได้มองตัวเองว่า เคลมอะไรของเขาไปบ้างจ้าเพจหนึ่งของชาวเขมรบอกว่าประเทศไทยต้องหยุดจัดงานสงกรานต์ด่วนๆเลยนะเพิ่นว่านะคะเพราะว่า คือประเพณีดั้งเดิมเพราะนี่วัฒนธรรมเก่าแก่พันปีของจักรพรรดิ เขมรโบราณป๊า ทิโทแต่ถ้าจัดนะทุกคนต้องเสียค่าลิขสิทธิ์วาซาน โอ้ยทุกคนทุกท่านคะยังมีแบบนี้อีกนะล่าสุดคือเพจหนึ่งของชาวกัมพูชาเนาะได้ออกมาโพสต์นะทุกคนนำซ้ำนะ ยังไม่เชื่อยูเนสโกว่าเขาเนี่ย ยกให้ไทยเนี่ยเป็นวัฒนธรรมสงกรานต์ซึ่งไทยเนี่ยเรียกคำว่าสงกรานต์เนี่ยมาเนิ่นนานแล้วนะทุกคนทุกท่านนะคะก่อน ที พี พี เอฟ ซี นะคะจะไปฟังเรื่องเล่าที่น้องแพรว่าจะเว้าไปนี่นะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะบอกว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเนาะค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรว่าเช่นเก่าเช่นเคยจ้าทุกท่านคะยังอยู่กับช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังหนีไม่พ้นชาวเขมรนะทุกคนคืออ่ะ น้องส่งอ่ะนี่เนาะทุกคนคือพอเราเห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าไทยเนี่ยประเทศไทยขโมยไปใช้ทำ เงินนะคะ แล้วรวยทั้ง โลกรู้ว่านี่คือวัฒนธรรมของวัฒนธรรมธรรมเนียมของเขาอ่าแต่ประเทศเราไม่ได้ อ่า ส่งเสริมอย่างเดียวเพราะนักท่องเที่ยวที่มา กัมพูชาต้องการวัฒนธรรมอันดีงามของเขาโอ้โหอันดีงามของชาวกัมพูชานะทุกคนเนาะ แต่ประเทศไทยต้องหยุดจัดงานเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวนี้ หรือต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์อย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับกัมพูชา เพราะนี่คือวัฒนธรรมของเรา ป๊าดทุกคนค่ะ โอ้โห รู้สึกละอายใจไหม แล้วพี่พี เอฟ ซี คิดว่ายังไงคะ แล้วทุกท่านเชื่อไหมคะว่าขนาดหนังสืออ่ะคนลาวก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ เขาบอกว่าประเทศที่มีประเพณีเล่นน้ำมือบุญปีใหม่นะทุกคน หรือว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ คือที่ลาวเนี่ย บางคนก็มีการถกเถียงกันนะว่า อ่า ไม่ได้เล่นที่ลาว ก็ไม่ได้เรียกว่า อ่ะ ปีใหม่ลาวนะ บางคนนะทุกคนค่ะ เรียกว่าปีใหม่ลาวนะทุกคนค่ะ สิบ อ่า เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษาเนาะ ซึ่งที่บ้านน้องแพรวาจะเอา อ่า พระลงไปสรงน้ำพระตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เมื่อวานนี้นะทุกคน จนกระทั่งวันที่ สิบหก วันนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเอาพระขึ้นแล้วทุกคน หลังจากที่เราไปสรงน้ำพระกัน อันนั้นคือประเพณีทางบ้านน้องแพรวาเนาะนะคะ เรียกว่าปีใหม่ลาว แต่ถ้าเป็นไทยนะคะ เขาก็จะเริ่มตั้งแต่ เขาก็จะเรียกคำว่าสงกรานต์ จะเล่นตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนนะทุกคน ชาวกัมพูชาเนี่ย โดยเฉพาะชาวเขมรเนี่ย เขาก็ไม่ได้เรียกว่าสงกรานต์หรอก โจสนาเม เออ โจสนาเมมันคืออะไรล่ะ <laughs> โจสนาเม โจสนาเม อะไร ขอโทษนะทุกคนเนาะ ซึ่งมันไม่มีคำว่าสงกรานต์เลย มันไม่ได้มีคำว่าปีใหม่เลย ถ้าปีใหม่เนี่ย ก็ยังดูแบบคำว่าปีใหม่เนาะ ก็ยังดูแบบเทศกาล เป็นเทศกาลหนึ่งนะ คำว่าสงกรานต์เนี่ยก็คือเขาจะเล่นน้ำใช่ไหมคะ เล่นน้ำในช่วงเทศกาลเนาะ เดือนห้า อ่า แต่เนี่ย อ่า พม่าก็เรียกว่าตะจานนะทุกคนค่ะ แล้วก็มาอะไร จีน อ่า ก็สงกรานต์สิบสองปันนา อ่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เมษา ส่วน อ่า พม่าเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เขาก็จะเล่นเยอะเนาะ ส่วนเขมรนี่ก็เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เหมือนกัน แต่เขาจะเรียกคนละแบบ เนี่ย ยังยกคำว่าสงกรานต์เนี่ยให้เป็นวัฒนธรรม แล้วไทยก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ ต้องจ่ายให้เขาด่วนๆ ถ้าไม่จ่ายให้เขา เขาจะไม่ยอมนะทุกคนค่ะ งานนี้ทำทีนี้งานต้องเข้าไทยแน่นอน เพราะว่าชาวเขมรจะเรียกเก็บเงินนะคะ นะคะ จากที่ อ่ะ ถ้าไทยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ต้องให้ชาวเขมร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาไทยเนี่ยเอาไปทำมาหากินจนสร้างรายได้มหาศาลนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวในไทยนี่อย่างล้นเหลือหลายโอ้โหหนำซ้ำก่อนหน้านั้นที่น้องแพรวาได้พูดถึงนะยังมีคอมเมนต์ออกมา เพจหนึ่งบอกว่าอ่ะไทยเนี่ยจ้างให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวในไทยเพื่ออยากโปรโมทการท่องเที่ยววังสงกรานต์ระดับประเทศไทยค่ะเขาไม่มีคำว่าจ้างค่ะแต่ถ้าโปรโมทในการท่องเที่ยวอ่ะคือ เหล่านักท่องเที่ยวที่เขามา คือเขาเห็นภาพสวยงาม อย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวเลยแม้แต่คนธรรมดาเนี่ย ถ้าเราไปเจออะไรสวยๆงามๆโดยเฉพาะณปัจจุบันนี้นะคะเทคโนโลยีเนาะโทรศัพท์ในมือถือใครๆเขาก็มีหมดแม้แต่เด็กอายุแค่ไม่กี่ปีโดยเฉพาะที่บ้านน้องแพรวาเนี่ยเด็กอายุแค่ พันฟันนมอะยังมีโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ใช้แหละแล้วถ้าจะไม่เห็นเห็นภาพสวยๆโดยเฉพาะไทยนี่แห่อลังการงานช้างมากแค่แห่นางสงกรานต์เนี่ยนะทุกคนแห่รอบวนท้องสนามหลวงเนี่ยมีดาลงดารารถแห่โอ้โหหมอลำซิ่งตึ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 งไปเล่นกันสนุกสนานใครจะอดใจไหวนะทุกคนถ้าไม่ถ่ายคลิปลงถ้าไม่โปรโมทถ้าไม่พูดถึงจะอดใจได้หรอไม่จำเป็นต้องจ้างค่ะแพรวาเชื่อเลยว่าประเทศไทยเขาไม่จำเป็นต้องจ้างต่างชาติให้มาโปรโมทเนาะในการท่องเที่ยวประเทศไทยนะทุกคนทุกท่านค่ะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นเนาะซึ่งนะคะ มาฟังความคิดเห็นของอ่า พี่ๆเขาบอกว่าอยากจะบอกชาวเขมรว่าการศึกษามันสำคัญจริงๆมิน่า U อ่า ยู เอ็น ยังไม่ให้กัมพูชาเป็นประ อ่า ยู เอ็น ยังให้ชาวกัมพูชาเป็นประเทศด้อยพัฒนานะคะทุกคนค่ะ เนาะ เหมือนคนไม่เต็มบาท จริงๆเนาะทุกคนค่ะรู้จักลิขสิทธิ์ด้วยหรอลิขสิทธิ์คืออะไร ผมเกิดตั้งนานแล้วมาหลายพันปีไม่มีคำว่าอ่า เป็นแบบนี้นะทุกคนซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าจะเรียกลิขสิทธิ์นะคนไทยเนี่ยต้องได้ ค่าลิขสิทธิ์กับชาวเขมรเยอะมากเพราะว่าชาวเขมรเอาวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆของชาวไทยเนี่ย ไปทำมาหากินเยอะนะทุกคนเอาไปแสดงในต่างประเทศก็มีเยอะเนาะนะคะแม้แต่กระทั่งเพลงลีลาท่าเต้นนะทุกคนการแต่งกายเนาะก็จะอ้างว่าเป็นของตัวเองถ้าจะเรียกเก็บลิขสิทธิ์ในวันคำว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีดั้งเดิมของเขาเนี่ยมาแล้วพันปีอยากรู้จังเลยแอดมินที่เขาโพสต์ คำนี้ลงไปในเพจของเขาเนี่ยเขาเกิดมาถึงพันปีหรือยัง โอ้ย หัวจะปวดนะทุกคนค่ะ <laughs> หัวจะปวดจริงๆนะ ไม่งอกจริงเนี่ย พูดออกมาไม่ได้นะ เอาจริงๆเนาะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ เป็นจังไดนะคะ ที่รับชมรับฟังเนาะว่าห้ามจัดในช่วงนี้ แต่ถ้าไทยจัดงานยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ ถ้ารู้จักคำว่าลิขสิทธิ์นะคะ อยากจะให้เขมรเนี่ย เสียค่าลิขสิทธิ์ให้กับไทยด้วยที่เอาวัฒนธรรมแล้วเคลมอะไรต่างๆของไทยไป รบกวนจ่ายลิขสิทธิ์ให้ไทยด้วยเด้อน้องพี่น้องค่ะ เออ โอเคจ้ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ คลิปนี้พี่นี้นะคะ น้องแพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ รับชมแล้วฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงก็ สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี